สบายดี สวัสดีครับ ทักทาย FC พี่น้องสองฝั่งโขงที่ติดตามรับชม อยู่กับผมเทพโยครับพี่น้อง ณ ประเทศแคนาดา ทักทายพี่น้องฝั่งไทย ฝั่งลาว รวมทั้ง FC พี่น้องไทยลาวที่ติดตามอยู่ทั่วโลก บ่ว่าสิเป็นทางยุโรปแล้วก็ทางอเมริกานะครับ พี่น้องครับ ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดแชร์ กดไลค์ กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์เข้ามาพี่น้อง สิได้บ่พลาดคลิปใหม่ๆ นะครับ สำหรับคลิปนี้พี่น้องจะนำเสนอเนาะ มันมีอยู่เพจหนึ่งของเขมรนะครับ เป็นเพจใหญ่นี่แหละนะครับ เขามีการแบบรีวิวนะครับ รีวิวส้มตำ ส้มตำสูตรเขมร เขาบอกว่าเป็นสูตรเขมรนะครับ ตามที่เราไปดูในคลิปนะครับ เพราะว่าเราไม่สามารถนำคลิปมาลงได้เนาะ เดี๋ยวมันติดแดงอีกนะครับ ทางช่อง YouTube มันมีลิขสิทธิ์เขาแหละนะครับ ผมก็เลยแคปเอาภาพมานะครับ สูตรเนี่ยนะครับ มันเป็นสูตรเครื่องปรุงทุกอย่างนะครับ เครื่องปรุงรสส้มตำเนี่ยบอกว่าเป็นสูตรเขมรนะครับ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลปี๊บเนี่ยก็เป็นสูตรส้มตำไทย เพราะว่าที่ สปป.ลาวเนี่ยเขาไม่ได้ค่อยใช้น้ำตาลปี๊บนะครับ เขาจะใช้น้ำตาลทรายเป็นหลักเนาะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นปลาร้านะครับ ก็ส้มตำลาวนะครับ แล้วมีการแบบตำแบบตำมั่วนะครับ เขาเรียกว่าสูตรตำมั่วนะครับ มีใส่ทุกอย่างนะครับ สไตล์ เขาบอกว่าเป็นสไตล์เขมร ไอ้เราก็นั่งดู มันก็เหมือนสูตรน้ำส้มตำไทยลาวเรานี่แหละครับ นะครับ แล้วก็มีกินแบบพิสดารโชว์นะครับ กินปูดิบนะครับ ก็เป็นพี่น้องในเขตภาคอีสาน แล้วก็ในฝั่ง สปป.ลาว แล้วก็กินมานะครับ ตั้งแต่นะครับ สมัยบรรพบุรุษเราแล้วเนาะ มันก็เป็นส้มตำไทยลาวที่เรากินกันนี่แหละนะครับ แต่ทุกวันนี้จะทำไงได้ล่ะพี่น้องครับ เพราะว่าเขมรทุกวันนี้เขาก็พยายามเนี่ย พยายามรื้อฟื้น อันไหนที่เขา เมื่อก่อนเนี่ยผมเคยไปเที่ยวเขมรนะครับ ผมไปกรุงพนมเปญ ผมก็ไม่ค่อยเจอร้านส้มตำนะ เอาย้อนไปเมื่อสักประมาณ 10 กว่าปีที่แล้วนะครับ ผมเคยไป ผมก็ไม่เคยเห็นส้มตำนะครับ หลังๆ มานี้อะไรที่นะครับ เขานิยมกินกันนะครับ เขมรก็กินนำเขานะครับ กินไปกินมาก็ว่า เออ พอเห็นว่าอยู่ในเขมรก็มีเนี่ยนะครับ มีปู มีบักหุ่งเนี่ยนะครับ ก็เลยแบบคิดค้นมาบอกว่าเป็นสูตรเขมรนะครับ ไม่นานนะครับ ในอนาคตไม่แน่นะครับ ทั่วเขมรอาจจะบอกว่าส้มตำนี่เป็นของเขมร ไปขอจดทะเบียนขึ้นนะครับ ขึ้นกับองค์การยูเนสโกอีกว่าเป็นของพาพายาสลัด เป็นของแคนโบเดียอีก โอ เวรกรรมนะฮะ อันไหนที่ ทำแล้วนะครับ เวลาจริงๆแล้วนิสัยคนเขมรเนี่ยเป็นคนที่มักอิจฉาคนนะครับ เอาพูดตรงๆนะ ชอบอิจฉา แล้วผมเจอมาตลอดนะครับ ส่วนมากเขาก็คิดว่าเขาน่ะฉลาดกว่าพวกเราอยู่นะ เขาว่าเขาฉลาด เขาว่าเขาเก่งกว่าพวกเรานะครับ เขาคิดว่าคนอื่นน่ะจะไม่รู้ทันเขานะครับ แต่ว่าสำหรับเฮาเนาะ เฮามองเขมร เฮามองว่าเป็นประเทศที่กำลังรื้อฟื้น กำลังจะพัฒนานะครับ เดินตามรอยคนอื่นมากกว่านะครับ แล้วก็ชอบเคลมนั่นเคลมนี่นะครับ พอเวลาโต้เถียงกันไปเถียงกันมานะครับ ดราม่ากันไปมา ก็บอกว่ามีหลักฐานแล้วนะครับ เอาตั้งแต่ปราสาทหิน ปราสาทนครธม ปราสาทนครวัด ปราสาทตรงนู้นตรงนี้ เอามาเป็นหลักฐาน เพื่อให้เป็นข้ออ้าง อันนี้คือเป็นสูตรเขมรนะครับ เขาก็มักจะภูมิใจในเรื่องอดีตนะครับ เขาคิดว่าเขายิ่งใหญ่ที่สุดในเขตอาเซียนเนี่ยนะครับ มีวัฒนธรรมที่เอาง่ายคือเขารองแค่อินเดีย เขาเป็นรองแค่อินเดียอย่างเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไทย ไม่ว่าจะเป็นลาวก็นะครับ เกิดที่หลังเขมรนะครับ อันนี้คือคนเขมรเขามักจะพูด เวลาที่เราคุยเรื่องแบบนี้นะครับ เรื่องวัฒนธรรม เรื่องไอ้เก่าเรื่องแก่อะไรประมาณเนี้ย เขมรเขาจะอ้างแบบโอ้โหเหนือเมฆเลยนะครับ เมื่อก่อนนี้ไม่มีประเทศไทยนะ ไม่มีประเทศลาวนะ เมื่อก่อนไทยลาวนู่น อพยพมาทั้งทางยูนานนู่น ทางประเทศจีน เขาเล่าให้ผมฟังนะครับ ผมก็นั่งฟัง เพราะว่าคือเรียนนะครับ เรียนที่เดียวกันเนาะนะครับ เขาก็บอกว่าทุกอย่างนะ เมื่อก่อนถ้าเป็นพูดถึงเรื่องวัฒนธรรมเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นในลาว ไม่ว่าจะเป็นในไทย ล้วนแล้วมาจากกัมพูชาหมด มาจากเขมร ทุกวันนี้ไม่เห็นแล้วครับ มีข่าวล่าสุดเนาะ ที่ว่าเป็นข่าวดังข่าวใหญ่นะครับ ที่ว่าสังคมในกัมพูชาเขาวิจารณ์ในเขมร เศรษฐีชาวเขมรแต่งงานแบบจัดหรูมากนะครับ จัดงานแบบยิ่งใหญ่งานแต่งงานนะครับ ระดับเศรษฐีในกัมพูชานั่นนะครับ ติด 1 ใน 3 อ่ะ ก็จ้างช่างแต่งหน้าไปจากประเทศไทย จ้างนักร้องลิเดียนะครับ นักร้องจากประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นช่างภาพนะครับ จ้างไป ทีนี้คือการแต่งคือนะครับ แต่งในงานแต่งนะครับ การที่เตรียมงานนะครับ เจ้าบ่าวเจ้าสาว แต่งไปแต่งมามันก็คือจ้างคนไทยเนาะนะครับ ทุกอย่างจ้างคนไทยหมดเลยนะครับ ให้มันดูแบบมีแบบเขาเรียกว่าดูไฮโซนิดนึงนะครับ เพราะว่าในการแต่งกายไม่ว่าจะเป็นรสนิยมนะครับ ถ้าเปรียบเทียบนะครับ ถ้าขึ้นชื่อว่าไทยแลนด์ แล้วก็รู้สึกว่ามันจะล้ำหน้าคนอื่นนะ ล้ำหน้าเขมร ล้ำหน้าลาว ในการแต่งตัวรสนิยมมันอาจจะดูดีกว่านะฮะ เวลาเจ้าของงานจ้างช่างภาพจากประเทศไทย ช่างแต่งหน้าไปแล้วก็ดูมีชื่อ ดูไฮคลาสนะครับ ทีนี้คือพองานมันออกมาใช่ไหมครับ สังคมในกัมพูชาวิจารณ์เละเลย นะครับ วิจารณ์ต่างๆ นานาว่าชุดแต่งงานทำไมไม่แต่งจัดประเพณีแบบเขมร ชุดนะเจ้าบ่าวเจ้าสาวก็สูทไทยหมดเลยนะครับ คือคนรุ่นใหม่ในเขมรเนี่ยเขาก็รู้นะครับว่าสูท นะครับ ชุดแต่งงานชุดไทยอะไรมันจะดูดี มันจะดูเรียบหรูอะนึกออกไหม เรียบหรู มันไม่ได้มีอะไรเป็นดอกอะไรตรงเว้าตรงสะโพกตรง หน้าอกอะไรเงี้ยมันดูแบบนั้นมันดูยุคเก่าไปแล้วไง เราสังเกตนะครับ ชุดไทยมันก็จะเป็นชุดเรียบๆแล้วก็มีอะไรนะไอ้ตรง บนศีรษะนะครับ เขาเรียกอะไรนะครับชาดาไหม นะครับ นั่นแหละครับ มันก็ดูแบบดูเรียบหรู นะครับ เป็นชุดไทย ทำให้งานจบไปนี่คือวิจารณ์กันเละเลย นะครับ ไม่ภูมิใจในความเป็นเขมรหรือนั่นนี่นะครับ คือจริงๆ แล้วประเทศในอาเซียนเราไม่ว่าจะเป็นเขมรลาวไทยนะครับ ในสามประเทศเราเนี่ยเราไม่เข้าใจเหมือนกันนะว่าถ้าเป็น แถวยุโรปเนาะยุโรปอเมริกาอะไรเงี้ย คือเขาจะแต่งชุดอะไรมันก็เป็นสิทธิของเขาไหมครับ มันไม่ใช่ว่าเขาแต่งชุด ออกมาแล้วมันคล้ายๆกับชุดไทยแล้วเป็นชุดไทยไปเลย แบบนี้ก็แล้วแต่นะฮะหรือต่อให้คนเขมรใส่ชุดไทยก็แล้วแต่ ทำไมต้องมองว่าเป็นการลืมชาติขายชาติ ลืมกำพืชตัวเอง นะครับ ประเทศคอมมิวนิสต์ลาวก็เหมือนกันนะครับ เวลาแต่งชุดนั่นนี่นะครับ เป็นชุดไทยชุดอะไรเงี้ยนะครับ ก็รู้สึกว่าคือพูดภาษาไทยยังลืมชาติเลยนะครับ ยังถูกกล่าวหาว่าลืมชาติเลยนะครับ เป็นแบบนี้ ประเทศในคิดแบบนี้คือประเทศมันก็เลยแบบไม่พัฒนาไง นะครับ แล้วมีอยู่เรื่องหนึ่งนะ คือเวลาที่เราดูสื่อไทยเนาะ นะครับ ดูสื่อไทยไม่ว่าจะเป็นคนดังในประเทศไทยอินฟลูเอนเซอร์นะครับ หรือว่าดาราซูเปอร์สตาร์ก็แล้วแต่นะฮะ ขนาดเพจไทยเมื่อก่อนมันมีเพจหนึ่งเนาะที่บอกว่า ชื่อเพจนะครับอะไรนะ ย้ายประเทศอะไรเงี้ยนะครับ พูดถึงเรื่องการย้ายประเทศนี่แหละครับ แล้วก็ คนไทยบางคนถ้าไปพูดแบบว่า คนไทยบางคนเขาพูดออกสื่อได้เนาะบางคนบอกว่าโอ้ดีใจนะครับ มาอยู่ในอเมริกาดีใจมาอยู่ ในแคนาดาดีใจมาอยู่ในออสเตรเลียดีใจมาอยู่ในอังกฤษอะไรเงี้ย คนไทยเขาพูดคนไทยด้วยกันเขาก็ไม่เห็นว่า เออ ลืมชาตินั่นนี่เขาไม่เห็นว่ากันเลยนะ อันนี้ลาวไม่ได้นะครับลาวคอมมิวนิสต์ลาวเขมรก็เช่นกัน เห็นไหมเมื่อก่อนเคยเห็นไหมครับ นักร้องลาวคนหนึ่งเนาะอเล็กซานดรานะครับที่ลาวันบุญช่วยที่ว่าเคยเล่นเล่นละครกับเวียร์ ศุกลวัฒน์ เมื่อก่อนน้องดังมากๆเลยนะย้อนไปเมื่อก่อนนะ ตอนสมัยน้องน้องยังเป็นวัยรุ่นยังเด็กเนาะ นะครับ แล้วก็มาโชว์คอนเสิร์ตที่พัทยา แล้วก็มีให้สัมภาษณ์กับสื่อไทยสื่อหนึ่งหนึ่งนี่แหละ บอกว่า ถ้าเกิดที่ประเทศไทยน่าจะดังกว่านี้ แบบนี้แหละครับ คือถามว่าถ้าเรามองในความเป็นจริงนะ เราไม่อิงหรือว่าไม่มีอคติต่อกันนะครับผม ไม่มีอคติต่อกันนะ เรามองว่าทุกคนมันมีสิทธิ์พูดไหม ก็คือพรีเซนต์ตัวเองเนาะ สมมุติว่าผมอ่ะ ผมบอกว่า ผมเกิดในระบอบคอมมิวนิสต์ลาว ถ้าผมเกิดในอเมริกา ผมน่าจะเข้าถึงการศึกษามากขึ้น ผมน่าจะมีความรู้ ชีวิตผมน่าจะดีขึ้น แบบนี้ผมผิดเหรอ นะครับ ประเทศอื่นทั่วโลกที่เป็นเสรีเขาก็พูดกันนะครับ หลังจากที่นักร้องนะครับ อเล็กซานดราพูดเรื่องแบบนี้แหละครับ เพลงน้องก็เริ่มไม่ค่อยดังนะ แล้วก็มีพวกอนุรักษ์นิยมใน สปป. ลาวอะนะครับ เอาแผ่นซีดุงซีดีเอาไปทิ้งกัน แล้วก็ปิดข่าวนะครับ อันนี้ก็คือเป็นกระแสใน สปป. ลาว ทุกคนก็ทราบนะครับ คือทำไมมีความเป็นชาตินิยมขนาดนั้นเลยเหรอ นะครับ ถ้าเป็นชาตินิยมขนาดนั้นแล้วทำไมประเทศชาติมันไม่พัฒนา มันไม่เจริญนะครับ เขมรก็เช่นกันนะครับ คือประเทศมัน คือต้องดูตัวอย่างประเทศที่เขาพัฒนา เขาเจริญแล้ว เขาไม่ได้ยึดติดกับสิ่งแบบนี้นะครับ เขาเฉยๆ นะฮะ โอเคครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ นะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมในช่องวิถีคนสองฝั่งโขงครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับพี่น้อง สวัสดีครับ สบายดี